พเดียงสงฆ์คือไปบอกสงฆ์นะว่า ขอได้โปรดจัดภิกขุภิกขุณีจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้า นี่ก็เป็นทานที่ให้แล้วในสงฆ์ หรือไปบอกสงฆ์ว่าขอจัดภิกขุเท่านี้เท่านี้ให้แก่ ข้าพเจ้า สงฆ์จะจัดภิกขุมาหนึ่งรูปได้ไหม ได้ก็ไม่ระบุเท่าไหร่ก็ได้ หนึ่งรูปที่ถูกสงฆ์ทั้งหมด ยกให้ว่าเป็นตัวแทนในการรับ เป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เช่นกัน ไปประเดียงภิกขุณีว่าโปรดจัดภิกขุณีจำนวนเท่านั้นเท่านี้ นะขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทาน นี่เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่7ถามว่า สมมติว่า ไปประเดียงสงฆ์และสงฆ์จัดมารูปเดียวเนี่ย เป็นตัวแทนของสงฆ์หนึ่งรูปมารับ ทานนั้น กับทานที่ให้ใน อรหันตสัมมาสัมพุทธะโดยตรงอันไหนมากกว่ากัน นี่ ข้อนี้พระเดียงสงฆ์ผู้เจ้าปรินิพพานแล้ว นี่ผู้เจ้าไม่อยู่แล้วนี่ไม่อยู่ตั้งนานแล้วไม่อยู่ตั้งแต่ข้อที่สองแล้ว พระพุทธเจ้าอยู่ข้อแรกเท่านั้นเองตั้งแต่ข้อที่สองมาพระเจ้าไม่อยู่แล้วไปพระเดียงสงฆ์เนี่ยว่า ขอได้โปรดจัดภิกขุจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทาน เนี่ยเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่6เนี่ย เกิดภิกขุเนี่ยคณะสงฆ์เนี่ยจัดภิกขุมารูปเดียวเนี่ยมารับทานเนี่ย ก็ยังเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ถูกต้องไหม เปรียบเทียบกับ ทานที่ให้แล้วในอรหันตสัมมาสัมพุทธะอันไหนมากกว่ากัน ใครว่าให้กับผู้เจ้ามากกว่ายกมือ ใครที่คิดว่าพระเดียงสงฆ์หนึ่งรูปมากกว่ายกมือ หลอมแหลมพอกัน ที่เหลือ อานนท์ก็ในอนาคตการจักมีแต่เหล่าภิกขุโคตรภูมีผ้ากาสาวพัสพันคอ เป็นคนทุศีล มีธรรมลามก คนทั้งหลายจักถวายทานเฉพาะสงฆ์ได้ในเหล่าภิกขุทุศีลนั้น ในอนาคตเนี่ยจะมีอย่างเงี้ย มีแค่ผ้ากาสาวพัสพันคอ ทุศีลมีธรรมลามก ก็ถวายทานได้แค่นี้แหละ อานนท์ ทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ แม้ในเวลานั้นเราก็กล่าวว่ามีผลนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ แต่เราไม่กล่าว ปาติปุคลิกทาน ว่ามีผลมาก นะมากกว่าทักขิณานะ อันนี้ก็พิมพ์ผิดมากกล่าวมากกว่า ทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์โดยปริยายใดๆเลย ปาติปุคลิกทั้ง14ข้อเนี่ย จะบอกว่ามีผล มากกว่าทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ ไม่ได้ ดังนั้นนิมนต์ภิกขุมารูปเดียวโดยพเดียงสงฆ์ กับให้กับอรหันตสัมมาสัมพุทธะอันไหนมากกว่ากัน สงฆ์รูปเดียวที่ถูกพเดียงโดยสงฆ์ และหนักไปกว่านั้นเนี่ย ขนาดทำกับ โคตรภู ก็ยังจัดเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ด้วย ก็ยังมีนิสงส์มากกว่า โอ้โห นั่นคือโยมต้องเหมือนกับ เข้าไป บอกสงฆ์ว่า จริงๆมันเป็นมุมพลิกมุมนิดเดียวนะ โยมพลิกมุมแค่ว่าแทนที่โยมจะไป หนึ่งต่อหนึ่งอย่างนางประชาบดีเนี่ย ก็จะไปถวายผ้าที่ทอแล้ว ด้วยตนเองเนี่ยกับพระพุทธเจ้าโดยตรงใช่ไหม แล้วพระพุทธเจ้าปฏิเสธไม่รับ ใช่ไหมโอ้นางประชาบดีเสียใจใช่ไหม พระอานนท์ก็เข้าไปขอให้รับเลย ขอก็ไม่ให้นะ และพระเจ้า ก็ให้เอาไปให้ ในสงฆ์ แล้วพระเจ้าก็ไปเป็นประมุข ก็สูงสุดเลยสูงกว่าให้กับพระเจ้าโดยตรงให้ในสงฆ์ที่มีพระเจ้าเป็นประมุข ก็ได้อานิสงส์มากกว่า พระพุทธเจ้าต้องการให้นางประชาบดีได้อานิสงส์มากกว่านั้น แต่ก็ไม่รู้ไง นะมัวไปร้องไห้เสียใจนะ ไม่รู้ นะพระเจ้าเนี่ยหวังดีทุกเรื่องอ่ะ แม้จะดุด่าเราก็หวังดี